สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Wuthering Waves กับรายละเอียดข้อมูลต่างๆภายในเกมที่จะสามารถช่วยให้ คนที่เข้ามาเล่นเกมนี้เล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรายละเอียดของ ข้อมูลของไอเทมที่ชื่อว่า Sonance Casket นั่นเองครับ ไอเทมชื่อว่า Sonance Casket นะครับเป็นไอเทมที่ มีความสามารถในการที่จะ ให้ผู้เล่นเนี่ยสะสมเพื่อที่จะเอาไปแลกเป็นไอเทมต่างๆนั่นเองครับ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะครับจะมีจำนวนที่กำหนดไว้ตายตัวแล้วนะครับว่าจะต้องสะสมให้ ครบจำนวนในแต่ละระดับที่จะสามารถ นำไปแลกเป็นไอเทมต่างๆครับ เรามาดูครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่สะสม Sonance Casket นะครับ จะอยู่บริเวณโดยรอบของแผนที่ภายในเกมนั่นเอง โดยไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะ กระจายอยู่บริเวณโดยรอบ ทั้งทั่วแผนที่ในส่วนต่างๆของจุดแผนที่ต่างๆนั่นเองครับ ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะดู จุด ที่อยู่ของ Sonance Casket ในจุดต่างๆเนี่ย เรามาดูกันก่อนครับหลังจากที่เราได้สะสมไปแล้วเนี่ย จะมี เอ็น พี ซี หนึ่งตัวครับที่ ชื่อว่า Relics Merchant นั่นเอง เอ็น พี ซี Relic Merchant นะครับจะมีหน้าที่ในการที่ รับแลกไอเทมที่ชื่อว่า Sonance Casket ที่ สะสมมาเนี่ย นำไปแลกเป็นไอเทมต่างๆได้ในแต่ละระดับต่างๆนั่นเอง เรามาดูกันก่อนครับว่ามี
Time flies by.
อะไรบ้างที่
Anything can change.
เราจะ สามารถนำไปแลกได้บ้าง
Yet the Sonance caskets shall endure.
เราก็มาคุยที่ เอ็น พี ซี ครับ ที่ชื่อว่า Relics Merchant Shenpi นั่นเอง เรา กดไปเลยครับ
Remember to stop and look around as you explore.
โดย ระดับที่
Maybe there are ancient relics on those faraway mountains. Who knows?
สามารถเอามาแลกเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบ เลเวลด้วย เช่นกันครับ เรามาดูครับ ในระดับแรก สิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็น Astrite Shell Credit หรือแม้กระทั่ง ไอเทมที่สามารถนำไปเปิดสุ่ม เป็นตัวละครหรือว่าอาวุธได้เช่นกันที่ชื่อว่า Lustrous Type นั่นเอง โดยโดยการที่ นำ Sonance Casket มาแลกเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ ระดับด้วยเช่นกันครับ ซึ่งมีไอเทมที่แตกต่างกันไปในแต่ละระดับ นี่คือ เอ็น พี ซี ที่รับแลก Sonance Casket ที่สะสมมานั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราพามาดู หลังจากที่เรามี เอ็น พี ซี แล้วเนี่ยในการที่จะมารับแลกเนี่ย จะมีอีกหนึ่งวิธีครับสำหรับใครที่เข้ามาเล่นในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นวิธีทำให้หา Sonance Casket ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เริ่มต้นครับ เราก็ Fast Travel มาที่บริเวณด้านซ้ายมือของเมืองจินโจวจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Pioneer Association นั่นเองครับ ก็กดคุยไปเลย
Here's to a world of discoveries and wonders. Hello, welcome to the Pioneer Association's Jinzhou branch.
หลังจากที่เราได้กดพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วนะครับ ก็เลือกที่คำว่า about my exploration progress
Of course.
จะมีหน้าต่างที่บอกจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับ ความสำเร็จในการสำรวจพื้นที่ แล้วจะมีความเกี่ยวข้องกับการหา Sonance Casket ยังไงครับ เกี่ยวข้องแน่นอนครับ เพราะว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำควบคู่ไปกับการหา Sonance Casket ได้นั่นเอง ช่วยยังไง อย่างที่บอกไปครับ ในการที่เราจะมาสำรวจพื้นที่ต่างๆเนี่ย เรามาดูที่ด้านซ้ายมือครับ Reward Preview นั่นเอง สังเกตดีๆครับ จะมีระดับเลเวลบอกแบบชัดเจนเลยจนถึงระดับเลเวล สิบ นั่นเอง ในการที่จะสำรวจพื้นที่ให้สำเร็จในแต่ละระดับครับ แต่ว่าจะให้สังเกตในช่วงของ สาม เลเวล ในช่วงแรกครับ สาม เลเวลในช่วงแรกนะครับ จะมีไอเทมหลักๆที่สามารถช่วยในการที่ค้นหา แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่เขามาเล่นในช่วงแรกนั่นเอง แต่สังเกตครับ เราจะมาโฟกัสในส่วนของ Sonance Casket เป็นหลัก สังเกตดีๆที่เลเวล สาม นั่นเองครับ จะมีไอเทมที่ชื่อว่า Casket Sonar Use Permit Jinzhou นั่นเอง ไอเทมชิ้นนี้ครับ จะเป็นไอเทมที่สามารถบอกจุด Sonance Casket ว่าอยู่จุดไหนนั่นเอง ซึ่งจะสามารถทำให้การค้นหา Sonance Casket เนี่ยหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ หลังจากที่เราได้สำรวจพื้นที่นะครับ ก็เรามาดูระดับเลเวล พยายามสำรวจพื้นที่นะครับ จาก Quest Exploration Objective เนี่ย ให้ได้เปอร์เซ็นต์ที่ตามต้องการในแต่ละระดับเพื่อสะสมเลเวลให้ถึงเลเวลสามเพื่อที่จะได้ปลดล็อกไอเทมที่ชื่อว่า Casket Sonar นั่นเอง นี่คือวิธีที่จะช่วยให้การหา Sonance Casket ของผู้เล่นเนี่ยหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แทนที่เราจะไปวนหาในแผนที่จนทั่วแมป เรามาดูครับวิธีการในการใช้ไอเทมชิ้นนี้กันบ้างที่ชื่อว่า Sonance Casket ครับ เรามาดูในช่วงแรกตรงนี้ กดแท็บครับเพื่อที่เลือกไอเทมที่ชื่อว่า Casket Sonar ครับ หลังจากที่เรากดไปแล้วครับ ให้กดตัวทีหนึ่งครั้ง จะมีคำว่า Activate Casket Sonar ขึ้นมา กด Confirm ไปครับ เราจะได้เห็น เห็นไหมครับ สังเกตดีๆ จะเป็นจุดของ Sonance Casket ให้ขึ้นมาในแผนที่ ซึ่งเราจะสามารถไปเก็บได้ง่ายๆเลยครับ บอกจุดพิกัดแบบชัดเจนเลยทีเดียว โอเคครับ หลังจากที่เราได้ใช้ไอเทมไปแล้วบอกจุดเรียบร้อยก็ Fast Travel ไปเลย ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับ Casket Sonar เนี่ยจะมีส่วนช่วยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ช่วยประหยัดเวลาให้กับการค้นหาไอเทมชิ้นนี้ได้ค่อนข้างที่จะมีความสะดวกมากขึ้นนั่นเอง
Free as a bird.
เรามาดูเลยครับสำหรับไอเทมที่ชื่อว่า Sonance Casket ในรอบนี้เดี๋ยวผมจะขอค้นหาสักหนึ่งชิ้นก็แล้วกัน ซึ่งจะอยู่ในบริเวณด้านบนนะครับของต้นไม้ต้นนี้ สังเกตดีๆ เรามาดูด้านล่างครับเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆกับลูกบาศก์สีเหลืองนั่นเอง หลังจากที่เราเก็บไปแล้วครับ เราก็ย้อนกลับไปดูครับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Merchant Relics นั่นเอง กด track ไปเลย จะเป็น เอ็น พี ซี ที่รับแลกไอเทมที่ชื่อว่า Sonance Casket โดยเฉพาะเลยทีเดียวครับ ซึ่งในแต่ละระดับนะครับก็จะมีไอเทมที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นไอเทมที่สามารถอัปเกรด
Time flies by.
ความสามารถของ Resonator ที่ชื่อว่า
Anything can change.
Rover ด้วยเช่นกัน ครับ
Yet, the Sonance. Remember to stop and look around as you explore.
เรามาดูก็จะมีทั้งหมด สิบ ระดับเช่นกัน
Maybe there are ancient relics on those faraway mountains. Who knows?
นอกเหนือไปจากไอเทมที่ชื่อว่า Sonance Casket ไปแล้วนะครับ ยังมีในส่วนอื่นครับที่มีลักษณะคล้ายกับไอเทมที่ชื่อว่า Sonance Casket นั่นเอง เรามาดูหลังจากที่เราเคลียร์แผนที่ไปแล้วนะครับ เรามาที่แผนที่ที่ชื่อว่า Mountain Firmament บ้าง จะมี เอ็น พี ซี อีกหนึ่ง เอ็น พี ซี ครับที่รับแลกไอเทมที่คล้ายๆกับ Sonance Casket ด้วยเช่นกัน เรามาที่ Mountain Firmament ครับ จะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Y Shimmer Store เรากดไปดูครับ ลองกดคุยดูก่อน แล้วก็คลิกที่ choice ตรงนี้ จะมีอีกหนึ่งไอเทมครับที่คล้ายกับไอเทมที่ชื่อว่า Sonance Casket จะชื่อว่า Y Shimmer นั่นเอง ซึ่งวิธีการแลกแล้วก็ไอเทมที่ได้รับเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างไปจาก Sonance Casket นั่นเอง แล้วก็ไอเทมที่ใช้ในการค้นหาเนี่ย จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปด้วย นี่คือไอเทมชิ้นที่สองที่มีความสามารถในการที่เราจะสะสมแล้วก็เอามาแลกเป็นไอเทมต่างๆนั่นเองในแต่ละระดับครับ มีทั้งหมด หก ระดับด้วยเช่นกัน หลังจากที่เราได้ดูใน Y Shimmer ไปแล้วครับ จะมีอีกหนึ่งชิ้นครับ ซึ่งจะมี สาม ชิ้นหลักๆ เรามาดูที่เมือง Rinascita กันบ้างสำหรับใครที่เดินในเรื่อง Main Quest มาถึงจุดของเมือง Rinascita แล้วนะครับ เรามาสังเกตในจุดของ Garden of the Lost นั่นเอง จะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Teensy Wincy นั่นเองครับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับจะเป็น เอ็น พี ซี ที่มีหน้าที่ในการรับแลกไอเทมที่มีลักษณะคล้ายกับ Sonance Casket แล้วก็ Y Shimmer ด้วยเช่นกันครับ หลังจากที่เราได้ Fast Travel Warp มาแล้วครับ เรามาดูที่ เอ็น พี ซี ครับ I want to deliver Sonance Casket Riguna กดไปเลยครับ สังเกตไหมครับ จะมีไอเทมที่มีลักษณะคล้ายกับ Sonance Casket แต่ว่าจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Sonance Casket Riguna นั่นเอง จะมีคำต่อท้ายว่า Riguna ซึ่งจะมีความแตกต่างจากไอเทมที่ชื่อว่า Sonance Casket ในเมืองจินโจวนั่นเอง แต่ว่าก็สามารถเอามาแลกเป็นไอเทมชนิดต่างๆ ในแต่ละระดับต่างๆ ด้วยด้วยเช่นกันครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของไอเทมที่แตกต่างกันไปด้วย นี่คือไอเทมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Sonance Casket หรือว่า Y Shipper หรือแม้กระทั่ง Sonance Casket Riguna นั่นเอง เป็นหนึ่งไอเทมครับที่คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยอาจจะต้องให้ความสนใจสักนิดนึงครับ เพราะว่ามีความสามารถในการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครรวมถึง Material ต่างๆ ในการช่วยให้การเล่นของคุณเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้ครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาเล่นเกม Wuthering Waves ในช่วงแรกแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่น ที่จะช่วยให้กับวิธีการเล่นของคุณเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวคลิปถัดไปครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกับกิจกรรมอะไรที่จะช่วยให้กับวิธีการเล่นของคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ